วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Samsung กันนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ทุกคนใช้งานแอปกันนะครับ แอปแรกที่เราจะใช้ก็คือ YouTube นะครับ เห็นไหม หน้าตาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ย เล่นใน นี่ เดี๋ยวเราจะปรับเสียงให้ดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นโหมดปรับเสียงนะครับ โอเคครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปรับเสียงให้ดูกันนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองใช้งานให้ดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราเปิดอะไรให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเปิด ASMR ก่อนนะครับ โอเคครับ ตรงนี้สามารถปรับได้ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวแอปที่2ก็คือ เจ้า Play Store นะครับ สามารถโหลดได้ทั้งแอปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานตัวกล้องกันนะครับ โอเคครับ ดูนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เห็นไหมเนี่ย สภาพบ้านเรานะครับ โอเคครับ โอเคครับ1 2 3โอเคครับ นี่มันสำหรับการรีวิวมือถือ Samsung นะครับ เดี๋ยวมาลองกดแป้นพิมพ์ให้ดูกันนะครับ ไปที่ปุ่มกด เห็นไหมเนี่ย โอเคครับ เราสามารถกดได้นะครับ แต่อย่าไปโทรมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานไอปฏิทินกันนะครับ เจ้าตัว Samsung เนี่ยดีมากเนาะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกับ โอเคครับ Google Assistant
Google Assistant มาแล้วค่ะ
แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งาน YT Music กันนะครับ ก็ขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ ขอฟังเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปรับเสียงกันนะครับ ถ้าเราปิดเสียงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลอง ใช้ไอ้พวก Facebook กันนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้เนาะ ดูอะไรดีเนาะ ดูประชาสัมพันธ์ดีกว่าเนาะ พิมพ์ว่าประชาสัมพันธ์นะ โอเคนะ โหดูทุกคนก่อนว่าทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันนะคะ อันนี้เขาประกวดตั้งแต่วันไหนอะนี่ อ๋อ นี่ เขาประกวดงานวันเด็กนี่นา เดี๋ยว ขอดูก่อนนะ ดูนะ โอ้โหทุกคนเยอะจังเลยนะ อันนี้น้องอนุบาลนะ เห็นไหม เนี่ยครูพวกเราที่อยู่โรงเรียนเราเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูรูปอื่นกันบ้าง ขอดูวิดีโอสักหน่อยก็แล้วกันนะ
นี่เธอเห็นข้าวปุ้นปันต้นอ้อปะ เห็นบอกว่าจะไปทำจิตอาสาคัดแยกขยะ
อันนี้นะ
ไร้สาระมาก
ตลกมากเนาะคลิปนี้
พวกเรามาช่วยกันคัดแยกขยะ นะ โอเค
โรงเรียนเราเนี่ยน่าไปมากเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูเด็กนักเรียนทุกคนกันนะครับว่านักเรียนทุกคนจะตื่นเต้นไหม โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาลองใช้งานไอ้ Messenger กันนะครับ ขึ้น Messenger แล้วนะครับ โอเคครับ เราจะคุยกับใครนะครับเราก็ไปที่แชทนะครับ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมาลอง ใช้แป้นพิมพ์กันนะครับเนี่ย โอเคครับ ลบก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง ใช้งาน ไอ รายชื่อกันนะครับ ตรงนี้เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ถ้ากดตรงนี้จะเป็นปุ่มให้เพิ่มนะครับ ตรงนี้เพิ่มรายชื่อคนใหม่ เพิ่มผู้ติดต่อใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำอะไรดีเนาะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะ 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 โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ยังไงก็ต้องขอจบการรีวิวแล้วนะครับ สวัสดีครับ